ใช้โรลออนแล้วทำให้เกิดสิว เกิดตุ่มหนองเกิดขึ้น เป็นเพราะอะไร สาเหตุนะครับก็เกิดจากการที่ในกลุ่มที่เป็นโรลออนนะครับมีส่วนผสมในกลุ่มที่เป็นสารระงับเหงื่อนะครับ สารระงับเหงื่อเนี่ยทำไมถึงทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะเนื่องจากว่าสารระงับเหงื่อนะครับไปทำให้รูขุมขนนะครับมีการหดแคบเข้าครับ เพื่อให้ผลในการลดเหงื่อนั่นเองครับ สารระงับเหงื่อพอลดเหงื่อปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เหงื่อเวลาที่เราออกกำลังกายปุ๊บแล้วมันไม่ออกมาหรือเรากิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อมาได้ แน่นอนอยู่แล้วครับมันก็ต้องคั่งอยู่ภายในถูกไหมครับเพราะมันขับมาไม่ได้ และเมื่อคั่งอยู่ภายในนะครับพอเราใช้ไปปุ๊บปัญหาตามมาคืออะไรครับของเสียต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไขมันไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่าสารต่างๆที่ร่างกายหลั่งออกมาทางรูขุมขนนะครับไม่สามารถหลั่งมาได้ทำให้เกิดของเสียภายใน และทำให้เกิดตุ่มหนองหรือตุ่มสิวเกิดขึ้นนั่นเองครับการเกิดตุ่มหนองสิวไม่ได้เกิดเฉพาะสารระงับเหงื่อเพียงเดียวนะครับแต่เกิดจากบางคนที่เกิดจากการแพ้สารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายครับอย่างเช่นแอลกอฮอล์น้ำหอมครับผมดังนั้นนะครับถ้าหากเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็คือให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นนะครับที่ไม่ให้มันเกิดปัญหานะครับในการเลือกซื้อทุกครั้งควรที่จะเลือกใช้ในกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอมส่วนผสมนะครับแล้วก็ไม่มีสารระงับเหงื่อครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับปัญหาเรื่องตุ่มสิวที่เกิดจากการใช้โรลออนก็ไม่มีแล้วครับ